สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับมาดูการฟื้นฟูแบตแห้งนะฮะก็คือแบตซีลฝาปิดผนึกนะครับ แบตรุ่นนี้นะครับฝาด้านบนจะไม่มี ฝาปิดให้เติมน้ำนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับแบตลูกนี้นะฮะจะเช็คน้ำเช็คระดับน้ำเช็คยังไงนะครับ แล้วก็วิธีการ เจาะนะครับเพื่อที่จะเติมน้ำลงไปนะครับ อันดับแรกนะฮะเราต้องใช้ ไขควงนะครับไขควงเปิดตาแมวนะครับเพื่อที่จะเช็คระดับน้ำในเบื้องต้นก่อนนะครับ เช็คแค่ช่องตาแมวช่องเดียวก่อนนะฮะว่า ระดับน้ำเนี่ย มีอยู่แค่ไหนแล้วนะฮะแบตอายุประมาณ2 ปีนะครับโดยใช้ ไฮโดรมิเตอร์นะครับตัวนี้นะฮะ การเช็คระดับน้ำนะครับ ผมจะใช้เป็นตัว cable tie นะฮะ ล็อกตำแหน่งเอาไว้นะครับเราต้องการเช็คระดับน้ำถึงประมาณไหนนะฮะ ถ้าเราอยากจะรู้ว่าระดับน้ำที่เราต้องการเช็คเนี่ย น้ำถึงระดับไหนนะครับเราก็ต้องเอา ปลายหลอดดูดนี่นะครับ ตั้งทาบนะฮะ วัดดูนะครับเราต้องการให้น้ำถึงประมาณไหนนะครับ ผมต้องการประมาณนี้นะครับระดับน้ำที่ผมต้องการ นะฮะก็คือ ปลายหลอดเนี่ยก็ จะมาอยู่ประมาณบริเวณขอบล่าง ของแบตนะครับ เมื่อเราตั้งระดับได้แล้วนะฮะ เราก็เช็คจากช่องตาแมวก่อนในเบื้องต้นนะฮะ ก็หย่อนลงไปนะครับ แล้วก็ลองดูดน้ำขึ้นมา ไม่ติดน้ำขึ้นมานะครับก็แสดงว่าระดับน้ำ ไม่ถึงขีดด้านล่างนี้นะครับ คราวนี้ในเมื่อเรารู้แล้วเนี่ย ระดับน้ำช่องตาแมวเนี่ยขาดนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องเจาะนะครับเจาะฝาด้านบนนี้นะฮะ เดี๋ยวก่อนจะเจาะนะครับเดี๋ยวมาดูค่า CC ก่อนนะครับว่า แบตลูกนี้มี CC อยู่เท่าไหร่นะครับ เป็นแบตที่ผมคัดมา ทำเป็นแบตมือสองนะครับ ดูค่า CC กันก่อน นี่ครับ CCA มีอยู่ 465 นะครับแรงดัน 12.69 นะครับ ค่าความต้านทาน 6.42 มิลลิโอห์มนะครับค่ายังสวยอยู่นะฮะ ถ้าเป็นแบตซิลค่ามีค่าอยู่ประมาณนี้นะครับ แสดงว่าความเข้มน้ำกรดเนี่ยกรดยังเข้มอยู่นะครับ แต่เราต้องดูอายุแบตด้วยนะครับถ้าแบตอายุประมาณ2ปี นะครับ2ปีขึ้นไปนะครับ ยังไงระดับน้ำในแบตก็ต้องลดลงนะครับจากการใช้งาน เดี๋ยวดูค่าความเข้มน้ำกรดก่อนนะครับผมต้องแกะ cable tie ออกก่อนนะฮะ เราตั้งระดับใหม่นะครับเดี๋ยวค่อยตั้งระดับ นี่นะฮะ กรดยังเข้มอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ เจาะนะครับแล้วก็เติมน้ำลงไป นะฮะ นะครับเรามาดูวิธีการเจาะนะครับ อันดับแรกนะฮะก็ต้องลอกสติกเกอร์นี้ออกก่อนนะฮะ ลอกสติกเกอร์แล้วนะครับเราก็จะมาดูตำแหน่งนะฮะที่เราจะเจาะนะครับ ตำแหน่งที่เราจะเจาะนะฮะมันก็จะมี เป็นรอยนะครับเป็นรอย ของช่องเติมน้ำนะฮะเห็นเป็นรอยนิดๆนะครับเราจะเจาะตำแหน่งบริเวณตรงนี้เข้ากึ่งกลาง นะครับของแต่ละช่องนะฮะเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับจะเห็นเป็นรอยตำแหน่งของช่องเติมน้ำนะครับ อาจจะมองไม่ชัดนะฮะ ในแบตซิลเนี่ยก็จะมีรอยอยู่นะครับสำหรับ ช่องเติมน้ำ เราจะเริ่มเจาะกันเลยนะครับ เมื่อเราเจาะไปแล้วนะครับ ก็จะได้ทั้งหมด6ช่องนะฮะ เราก็ลองใช้ ปลายของไฮโดรมิเตอร์นะครับ ใส่ไปดูนะฮะ ยังรูยังเล็กอยู่นะครับยังเจาะยังสอดไม่ได้นะฮะต้องเจาะเพิ่มเดี๋ยวผมต้องใช้ ดอกสว่านใหญ่กว่านี้นะครับ เมื่อเราเจาะนะครับได้ ขนาดรูที่ต้องการแล้วนะฮะก็จะใส่ ไฮโดรมิเตอร์ลงไปได้นะครับคราวนี้เรามาตั้ง ระยะใหม่นะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะฮะ ก็ล็อก cable tie ให้แน่นนะครับ คราวนี้เราก็จะมาเช็คทีละช่องนะฮะว่าช่องไหนระดับน้ำ สูงบ้างนะฮะ ช่องนี้ไม่ติดน้ำขึ้นมานะครับ ช่องที่2ก็ไม่มีนะครับช่องที่3จริงๆแล้วนะครับช่องที่3ไม่ต้องเจาะนะครับวัดจากตาแมวได้เลยนะฮะ ช่องที่4นะครับ ไม่มีน้ำติดขึ้นมานะครับช่องที่5ไม่มีนะครับ โอเค ระดับน้ำนะครับต่ำทุกช่องนะฮะ คราวนี้เราจะมาเติมน้ำกัน ผมจะให้ดูวิธีการเติมน้ำนะครับว่าระดับน้ำ ถึงตามที่เราต้องการหรือเปล่า เราก็ ใช้หลอดไฮโดรมิเตอร์นี่นะครับดูดน้ำขึ้นมานะครับแล้วก็ค่อยๆเติมลงไป นะครับครั้งละ1หลอดนะฮะ เติมไปแล้วนะครับเมื่อเติมน้ำลงไปแล้วเราก็ใส่ปลายลงไป แล้วก็กดดูดน้ำขึ้นมาถ้าไม่ติดน้ำขึ้นมาแสดงว่า ระดับน้ำยังไม่ได้นะครับตามที่เราต้องการ สองหลอดแล้วนะครับยังไม่ได้นะฮะ3หลอดแล้วนะครับ น้ำใส่ลงไปหลอดที่3เกินนะฮะประมาณ2หลอดกว่าๆนะครับ ถ้าเราดูดติดน้ำขึ้นมาแล้วก็ เอาทิ้งนะฮะ แล้วก็ใส่ลงไปวัดระดับใหม่นะครับ ระดับที่เรามาร์กเอาไว้เลื่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆใส่ลงไปอย่างนี้นะครับไม่ต้องรีบนะฮะ โอเคนะครับได้แล้วนะฮะ อันนี้ทำให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับ มาช่องที่2นะฮะ แล้ว <coughs> เติมลงไปแล้วนะครับก็เช็คไล่เช็คทีละช่องนะฮะว่าระดับน้ำได้ไหมนะครับ เราต้องพยายามเติมให้พอดีนะครับ โอเคนะฮะช่องที่1ได้นะครับ ช่องที่2ขาดอีกนิดนึงนะฮะ ให้เราดูดติดน้ำขึ้นมาสักนิดนึงนะครับก็ ถือว่าพอดีนะฮะ ช่องนี้เกินไปหน่อยนึงนะครับก็ตัดออกนะฮะ โอเคนะครับเติมน้ำเรียบร้อยนะฮะขั้นตอนต่อไปก็คือการชาร์จนะครับ ชาร์จจน กรดเข้มนะฮะ การเช็คระดับน้ำการเช็คความเข้มน้ำเนี่ย เราไม่ต้องใช้ cable tie แล้วนะฮะเราใช้ ไฮโดรมิเตอร์แหย่ไปได้เลยนะครับ แล้วก็ดูดกรดขึ้นมาดูนะครับกรดก็จะจืดประมาณนี้นะฮะ กรดก็อยู่ใกล้เคียงกันทุกช่องนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นตู้ชาร์จฟูม่าแล้วกันนะฮะตู้ชาร์จหม้อแปลงธรรมดานะครับ เคี่ยวกรดเอาไว้นะครับจนกว่ากรดจะเข้มนะฮะ แล้วเรามาดูค่า CCA กันนะครับว่าตอนที่กรดเข้มแล้วเนี่ยCCA ได้เท่าไหร่นะครับ การเคี่ยวกรดก็ใช้ กระแสประมาณ3 แอมป์กว่านะครับแรงดันนะครับดูแรงดันด้วยนะฮะแรงดันก็อยู่ประมาณ 13.9 นะครับไม่เกิน 15 โวลต์ ผมตั้งเป็น step ที่2นะครับ ถ้าเราตั้งเป็น step ที่ 3เนี่ย โวลต์ ก็จะสูงไปนะครับ เราก็ค่อยๆชาร์จนะฮะไม่ให้แบตมันร้อนนะครับ ก็ชาร์จทิ้งไว้อย่างนี้นะครับแล้ว เราเช็คความเข้มน้ำกรดเป็นระยะระยะนะครับก็คือใช้ไฮโดรมิเตอร์เนี่ย เราใช้ไฮโดรมิเตอร์เนี่ย วัดดูนะครับสัก 2-3 ชั่วโมงนะครับ 2-3 ชั่วโมงแล้วก็เช็คความเข้ม สักครั้งหนึ่งนะครับดูความเข้มน้ำกรด นะครับน้ำกรดเพิ่มขึ้น จนถึง 1250 หรือ 1260 เนี่ยเดี๋ยวก็จะมาดูค่า CC กันว่า ได้ CC เท่าไหร่เพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ มาดู แบบลูกนี้กันต่อนะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะฮะน้ำกรดก็ น่าจะได้แล้วนะฮะความเข้มน้ำกรดก็น่าจะถึงประมาณ 1250 นะครับ ความเข้มกรดนะครับได้ประมาณ 1250 นะครับ แล้วเรามาดูค่า CCA กันนะฮะว่า CCA จะเพิ่มขึ้นมามากไหมนะครับปิดตู้ชาร์จก่อนนะฮะ ซีซีณตอนนี้นะครับแรงดันสูงอยู่นะฮะ ซีซีเท่าเดิมนะครับ ถ้าเราปล่อยทิ้งเอาไว้นะครับให้โวลต์ ตกลงมานะครับเหลือประมาณ12กว่านะฮะก็ น่าจะได้สักประมาณ500 CCA นะครับ ก็แบตลูกนี้นะฮะก็ทำได้ ประมาณนี้นะครับก็ใช้งานต่อได้แล้วนะครับเพราะว่า น้ำข้างในเนี่ยระดับน้ำลดต่ำลงนะครับเราก็ มีหน้าที่แค่เติมน้ำลงไปนะฮะแล้วก็ชาร์จจนกดเข้ม นะครับเพื่อจะใช้งานต่อนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะทำการ ปะรอยเจาะนะฮะ ปะรอยเจาะเดี๋ยวจะทำให้ดูในคลิปนี้นะครับ ก็ในขั้นตอนปะรอยเจาะนะครับในคลิปก่อนหน้านี้ก็ทำไปแล้วคลิปหนึ่งนะฮะเดี๋ยวจะทำให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ก็มีปืนเป่าลมร้อนนะครับ เส้นปะ นะครับเส้นปะ PTP นะครับ แล้วก็ ผมเลยใช้เป็นไขควงปากแบนตัวนี้นะฮะในการปาดรอยเจาะตรงนี้นะครับให้เรียบนะฮะ นะครับมาดูกันเลยนะครับ เมื่อเราปาพลาสติกลงไปแล้วนะฮะขั้นตอนต่อไปก็คือการ แต่งนะครับแต่งให้เรียบนะฮะ แล้วก็เช็คดูว่า มีรอยรั่วไหมนะครับ ก็จะได้ ประมาณนี้นะครับ ก็รอให้เย็นตัวนะฮะแล้วนำสติกเกอร์ มาปะนะครับทำการ ปิดไว้ที่เดิมนะครับให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูค่า CC กันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ แรงดันน่าจะ ลดลงมาพอสมควรแล้วนะฮะ นะฮะ CC จริงๆก็ อยู่ที่ประมาณ 465 นะครับ ตอนที่โวลต์สูงนะฮะ ก็คือเป็น CC จริงๆนะครับของแบตลูกนี้นะฮะเพราะว่าตอนที่ แบตโดนชาร์จจากไดชาร์จเนี่ย แรงดันก็จะสูงขึ้น นะครับ ก็ คลิปนี้นะฮะก็ทำ แค่นี้นะครับสำหรับแบต ซีลนะครับบางท่านก็จะเรียกว่าแบตแห้งนะฮะ มันเป็นฝาปิดผนึกนะครับ บางรุ่นก็สามารถเปิดฝาได้นะครับ บางรุ่น ก็เปิดฝาไม่ได้อย่างเช่นแบตตัวนี้ นะครับ ไม่สามารถเปิดฝาได้นะฮะ ถ้านำไปใช้งานก็ใช้งานได้แล้วนะครับ แต่ถ้าใครต้องการจะให้ CC เพิ่มขึ้นมากกว่านี้อีก ก็ ชาร์จต่อนะครับ จนกว่ากรดจะเข้มมากกว่านี้นะครับ ให้กรดเข้มสัก 1.270 นะครับ CC ก็จะเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับ ก็สำหรับลูกนี้ผมก็ทำแค่นี้นะฮะทำแค่นี้พอนะครับ มันเป็นการ ยืดอายุของแบตเตอรี่แบบแห้งนะครับ แต่ทำแล้วเนี่ย ชิ้นงานนะครับ ชิ้นงานแบตเตอรี่เนี่ยก็จะไม่สวยนะครับ ก็จะมีรอยเจาะนะครับ ถ้าเราไม่เจาะเราก็เติมน้ำไม่ได้นะครับ ถ้าเราไปใช้งานต่อนะครับ ระดับน้ำก็จะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะครับ จนน้ำแห้งแล้วก็แบตหมดสภาพไป เนื่องจาก น้ำแห้ง นะครับ แต่ถ้าเราเจาะนะครับ แล้วเราเติมน้ำลงไปนะครับ ให้ได้ระดับเนี่ยนะฮะ แล้วเรานำมาชาร์จฟื้นฟูจนกรดเข้ม อีกครั้งหนึ่งนะครับ CC ก็จะไม่ตกนะครับ แบตลูกนี้ก็จะใช้งานได้ต่ออีกสักพักใหญ่ๆเลยนะครับ หรืออาจจะ ใช้งานได้เท่าแบตใหม่เลยนะครับ เพราะว่า แผ่นธาตุยังไม่ร่วงนะครับ ก็ดูจากโวลต์ดูจาก สีน้ำกรดแล้วเนี่ย น้ำกรดยังไม่ดำ นะครับ น้ำกรดยังใสอยู่นะครับ แสดงว่าแผ่นธาตุยังไม่ร่วงนะฮะ ก็เป็นการยืดอายุการใช้งานได้อีกนะครับ ก็คลิปนี้นะฮะก็ทำให้ดูเพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ สวัสดีครับ